ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับ ครับหลังหวยลาวออกนะครับเนาะเราก็มาตามต่อกันอีกรอบใหม่นะครับเด้อ ครับของเซียนนาดีนะครับก็ยัง คาใจอยู่พี่น้องเพราะว่าชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มของเซียนนาดีก็เข้าอยู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ แต่ชุดคัดเน้นๆให้พี่น้องเฮาบ่เข้าเนาะครับเนาะหลุดถึงเด็กวิ่งนะครับ หลุดถึงเด็กวิ่งนะครับ ครับผลหวยลาวออกรอบ คืนนี้นะครับเนาะเฮาก็มา เบิ่งผลหวยลาวนะครับออก ลาวพัฒนานะครับ ครับเลขที่ออกนะครับ ครับวันที่ หก ตค หกหกนะครับ ลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ เก้า เจ็ด หกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขไทยสองตัวก็เจ็ดหกนะครับส่วนเลขล่างออกหนึ่งเก้านะครับ ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ สู่คือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่เขาสิรุดเซียนนาดีก็ตามให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับเพราะว่าชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มของเซียนนาดีนะครับเขานะครับ พอได้โชว์ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่นะครับนี่คือชุดเต็มนะครับของเซียนนาดีนะครับ ชุดเต็มนะครับ แต่มันเข้าตัวกลับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับเข้าตัวกลับนะครับเลขออก หนึ่งเก้าเนาะครับเนาะมันเข้าตัวกลับนะครับ แต่บ่ได้จับลงใน นี่ให้พี่ให้น้องเฮาเด้อครับเด้อนี่โซ่แต่คลิปแรกนะครับ สุดที่เสี้ยนหน้าเดียวลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็มี นะครับ แปดหนึ่ง นะครับโอ้แปดสองเก้าสองหกสองเจ็ดสองนะครับ ครับ กระลุดไปเนาะครับเนาะก็ครับขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ รอบใหม่นะครับออกเฮ็ดออกมาแล้วนะครับเนาะ รอบนี้นะครับ วันที่ มื้อนี้วันที่หกที่เจ็ด วันเสาร์ แปดอาทิตย์เก้าวันจันทร์ ครับวันที่เก้านะครับเก้าตุลาคม สอง ห้าหกหกนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ ลาว พัฒนา ครับอัดคลิปไว้แต่เวลากลางคืนนะครับพอมื้ออื่นเซียนนาดีสิเดินทางนะครับไปหนองคายนะครับ ไปปักกฐินนะครับจะไป ขอกฐินมาลงบ้านของเซียนนาดีนะครับ กฐินเพิ่นเอิ้นกฐินอ่า กฐินสงเคราะห์นะครับ กฐินแลนนะครับภาษาทางอีสานเพิ่นเอิ้นกฐินแลนนะครับกฐินกลุ่มใหญ่นะครับ ไปปักนำเพิ่นนะครับมาขวามาลงบ้านของเซียนนาดีนะครับเพื่อจะเฮ็ดจะสร้างอยู่ในวัดในวานะครับ ก็เลยต้องอัดคลิปแต่กลางคืนเนาะครับเนาะ ครับมาแล้วเด้อครับเด้อลาวพัฒนานะครับอเวียงจันทน์นะครับเพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับหลังคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็จะอัดคลิป ของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับเพิ่นส่งมาให้ เรียบร้อยแล้วครับหลังหวยออกนะครับเพิ่นก็ดีใจนะครับว่าเลขเพิ่นเข้านะครับ วิ่ง รูดนะครับ บนล่างนะครับเนาะ บนล่าง กับวิ่งรูดบนล่างนะครับ เก้ากับเจ็ดนะครับ ครับ จับคู่นะครับ <coughs> เก้า เจ็ดนะครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม หนึ่ง เจ็ดนะครับ แล้วก็ สอง เจ็ดนะครับ ครับตัวเลขมีอยู่แค่สี่คู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์นะครับ จันทร์ที่เก้า ตุลาคม วิ่งลูดบนล่างนะครับเก้ากับเจ็ดนะครับเด่นที่ เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ครับ ครับ วิ่งลูดบนล่างเก้ากับเจ็ดนะครับก็มีอยู่แค่สี่คู่นะครับคือเก้านะครับ จับคู่นะครับเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับ ตัวเลขมีอยู่สี่คู่นะครับ เอาบ้านนี้เด่นให้พี่น้องเขาเด้อ ว่ามันแค่สี่คู่เนาะครับเนาะ ก็ถือว่า ให้น้อยคู่แล้วเนาะครับเนาะซ้ำนี่ ครับมีอยู่สี่คู่นะครับ ครับให้พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็มาสู่ต่อกันไหมครับครับสู่ต่อกันไหมอีกเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เสียดายอยู่ที่พี่น้องเซียนนาดีเวียนเหล็กนะครับ ชุดเวียนของเซียนนาดีนะครับ จับคู่ตาม ก็เคยมาแบบลักษณะนี้ก็มีเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งตัวเลขน้อยๆคู่จังซี่เนาะครับเนาะเฮาก็เบิ่ง หกเจ็ดนี่ แปดเก้าจังซี่นะครับมันมันจับคู่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราสามารถวิ่นกันแบบนี้ก็ได้นะครับ จังอันนี้ก็ พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับก็เบิ่งให้ดีนะครับได้สมมติว่า อย่างเซียนนาดีให้เป็นเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับเวียนก็ได้นะครับเด้อเวียนตัวเลขนะครับ ครับเวียนตัวเลขเป็นสิบเก้าก็ได้เป็นสองศูนย์ก็ได้นะครับเป็นหนึ่งสองก็ได้เป็นเก้าศูนย์ก็ได้นะครับ อยู่ในนี้นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับก็ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เขามาแล้วนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับครับ เพราะว่า คลิปแต่ละคลิปเนี่ยนะครับก็ อาจารย์ทุกอาจารย์นะครับเพิ่นก็ตั้งใจให้ทุกคนนะครับอยากให้พี่น้องเฮาถือทุกงวดพี่น้อง บ่อยากให้พลาดจักงวดนะครับเนาะ ครับสำหรับ รอบนี้นะครับขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับลาวพัฒนานะครับของ ของแอดนะครับเด้อครับรอบนี้นะครับ ขอให้โชคๆมันๆนะครับมีเวลา ทบทวนนะครับมีเวลาคำนวณ มีเวลาเอาไปเปรียบเทียบใส่กับสำนักอื่นนะครับเนาะเพราะว่าเลขออกวันจันทร์นะครับ ลาวพัฒนาออกวันจันทร์นะครับมีเวลาพอ หลังจากหวยออกแล้วนะครับเซียนนาดีก็มาอัดคลิปต่อนะครับ พอมื้ออื่นมีธุระมีภารกิจนะครับต้องเดินทางนะครับ ไปต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดีนะครับ <coughs> ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ ครับส่ำนี้ครับผม